ท่านใดที่จะร่วมบุญร่วมกุศลสามารถต่อยอดได้เลยนะครับ คนละสิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับท่านที่เดินผ่านมาก็สามารถต่อยอดร่วมยอดได้ นะครับแจ้งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ ท่านจะมีมากมีน้อยนะครับไม่สำคัญนะครับ ครับมากน้อยไม่ใช่ประเด็น ครับขอเพียงท่านมีน้ำใจนะครับจะร่วมต่อยอด นะครับกับงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ด ครับท่านแจ้งได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ คนละยี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
ขอบคุณแม่วันนี้ท่านฟ้อนรำเต็มเหนียวเต็มที่
ครับขอบคุณ อย่างเดียวฟังไหมครับฟังไหม
วางแผนไว้ดีดีว่าสิให้ท่านผู้ว่าไปมอบถวายก่อน แล้วก็จะสิเป็น หน่วยงานต่างๆว่าท่านค่ะขึ้นมาแบบว่าเป็นฟ้าเป็นฝนมาเลย
แย่กันเข้ามาสารวัตรเนี่ย อำเภอต่างๆกันไล่ลังเข้ามาหน่วยงานราชการก็แห่เข้ามา
ค่ะ
ครับเรื่องบักเสียงบักเล่นเต้บัดนี้งั้นกันมาเรื่องเรื่องเถิด
พลังบุญนะคะพ่อนะคะ
พลังบุญก็เลยเป็นสารมุนอุ้ยปุ้ยเพราะไปหยังดังก็เป็นบุญคือเก่า
พลังบุญ ค่ะเป็นบุญคือเก้าค่ะ
บุญคือเก่าบุญอุ้ยปุ้ยก็เป็นบุญคือเก่า
โอ้ยลูกเหลียวบ่เห็นค่ะตำบล
ครับ อำเภอเกษตรอำเภอเกษตร
อันนี้
เป็นหยังเป็นสาวจังสายตาบ่ดีกระดอกกระเดียแท้
แต่หน่อย
<laughs> โอ้ย อำเภอเกษตรอำเภอเกษตร
อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ
นายอำเภอชื่ออะไรนะครับหมวดตั้มหมวดตั้ม
ครับท่านนายอำเภอนะครับของทางอำเภอเกษตรวิสัยนะครับวันนี้ โดยการนำของท่านนายอำเภออภิชาตินะครับอารีพัฒนไพบูลย์
มาแล้วเกษตรวิสัยมาแล้ว
นายอำเภอโก้ครับนายอำเภอโก้เดินทางมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทีมงานด้วยนะครับท่านนายอำเภออภิชาตินะครับอารีพัฒนไพบูลย์ครับนายอำเภอเกษตรวิสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นถือไม้ไปมาสองคนมาจะใส่นี่
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับท่านนายอำเภออภิชาตินะครับอารีพัฒนไพบูลย์พร้อมกับทีมงานของอำเภอเกษตรวิสัย
พลังบุญพลังบุญของพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัยมาแล้ว
นายอำเภอโก้นำหน้าเลยนะบอกว่าวันนี้
มาแล้วเกษตรวิสัยมาแล้ว
พร้อมกับพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัย
นายอำเภอชื่ออะไรนะนายอำเภอโก้
นายอำเภอโก้ครับ
นายอำเภอโก้นายอำเภอโก้
เดินนำหน้าเลยนะครับพูดง่ายๆว่าถือ ต้นดอกเงินมาเลยนะฮะวันนี้
เอาฟ้อนน้ำกันพี่น้องฟ้อนน้ำกัน
มาเลยครับ
ฟ้อนน้ำกันครับอำเภอเกษตรเนาะฟ้อนน้ำกันครับ
รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะครับเดินกันแบบตามระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ อะไรบ่ยอดจักเป็นดอกว่าแห่กัณฑ์หลอนแท้ๆยอดกระบยอดนะพอดกระบพอดนะ พูดเบื้องข้างหลังพูดเบื้องข้างหลัง
แล้วก็อำเภอขางโค้งอยู่
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทุกอำเภอเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในการของวันนี้จะได้มาพักผ่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงกัณฑ์หลอนนี้เราจะมีกันต่ออีกนะครับ
เอาไปห้อยนี่ให้อยู่ขันคอยมาก
ของกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
มากับท่านผู้ว่าเนี่ยโอ้ยขบวนใหญ่ เราหายใจให้คอไม่ทันเลย
ครับ เสียงพิณนะครับและมือพิณไฟ ก็เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับที่ ให้การ สนับสนุนนะครับใน การแสดงนะครับงานบุญผะเหวดของพวกเรา สิ่งที่นะอากาศไม่ร้อน แข่งข้าวไม่ร้อนด้วยนะครับชุดสโมสรของสภเมืองร้อยเอ็ดนะครับท่าน พลตำรวจตรีสรายุทธเพียรสมุทรนะครับเดินพร้อมกับทีมงาน ค่อยๆเดินมาครับรู้สึกว่านะครับ
เออเออ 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 ไหวบ่ไหว เออเออ ขอบคุณจังภาพ เออเออ เออเออ นั่นนั่น สภาวัฒนธรรม
ถ้าคนว่าให้บ่ครบคนละหมวกหมวก กกตให้หมวกบ่ครบ หมวกยังไม่ครบ ดอกบัวคู่นะครับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่อัญชัน อัญชันอัญชันฟ้าทลายโจรครับขอบคุณทีมงาน เออ เออรวยร่ำรวยร่ำรวย หมวกไม่นะขอบคุณกกตครับกกต สุดยอดมาก เห็นหน้าคนจำอะไรก็ต้องมาเมียนก็มาเมียน
ขอบคุณทีมงานของโอเว่นนะครับที่ช่วยชูพลังให้กับทีมงานของผู้ในงบป
มาแบบว่าได้หันไปไหนเลยว่างั้น
ก็เป็น
เออ
ล็อกเกอร์
อะไรเออ หนวดต้นกันลิ้นพันกันว่างั้น อาการว่าถึงเลย
เออ
ว่าเป็นขบวนตูบตึมเลยหันใจบ่ทัน
มันเป็นพลังบุญ
อันนี้ของผู้ใด
พลังบุญดอกบัวคู่
เออส่งฟ้าทลายโจร ลดการสะสมแบคทีเรีย ครับอันนี้ว่านั่นว่าใจ
ดอกบัวคู่ดอกบัวคู่
ดอกบัวคู่ว่ะ ขอบคุณน้ำมันเนี่ยมาฝากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับกำลังรำสวยๆอยู่ขณะนี้ดรอ้อมนะครับนี่ อาจารย์จากมหามกุฏราชวิทยาลัย นะครับดรปิยสุดาเพชรราเวช ครับโฆษกประจำกองพิธีกรประจำมหาวิทยาลัย ครับครับสุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก
ขอบคุณทีมงาน
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทีมงานนะครับทีมงานฝ่ายบริหารทีมงานสื่อสารมวลชนนะครับทุกแขนง
ทีมงานดอกบัวคู่ จารณงมันมัน
ครับขอบคุณนะครับเครื่องดื่มมาครับขอบคุณจริงๆนะครับ
สู้ได้ ดอกบัวคู่
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับสุดยอดมากครับทีมงานราชภัฏร้อยเอ็ดครับเข้มแข็งมากเข้มแข็งมาก
เอิ้นเอิ้นหนาไม่ดีนะลูกสาว ล็อกเกอร์ธนาพรพันธวีเชิญด้านบนครับมาดิมาทางพี่ มาทางพี่มาพรเพาะ มาอีกมาพรเพาะแขนครับขึ้นมาทางพี่ มาทางพี่
เออ ครับทีมงานครับสุดยอดมากครับคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดร้อยเอ็ดครับกกต ขอบคุณหมวกสวยๆนะครับจากกกต ขอบคุณหมวกสวยๆจากกกตครับสุดยอดมากครับ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ครับขอบคุณมาก